สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้ในเครือข่ายของ My by Cat หรือ My by เอ็น ที Cat หรือ Cat เอ็น ที นะครับก็ตามที่เราทราบข่าวกันนะครับว่า Cat กับ ที โอ ที นั้นเขารวมกิจการกันนะครับกลายเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า เอ็น ที ตัวย่อนะครับ เอ็น ที แล้วก็โปรโมชั่นในตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นของ My นะครับเครือข่าย My ซิม My ที่เราใช้กันอยู่ในระบบเติมเงินนะครับตัวนี้เป็น My ในระบบเติมเงินอ่าเป็นโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับชื่อหัวข้อว่า My Net สุดคุ้มพลัส นะครับพลัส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  จ่ายเท่าเดิมเพิ่มวันเพิ่มโทรคุ้มถล่มทลายนี่คือ My by Cat นะครับหรือ My เอ็น ที หรือ My Cat เอ็น ที ก็แล้วแต่จะเรียกชื่อนะครับเรามาดูตัวเลขกันก่อนเลยนะครับอยู่ด้านบนสุดกับความเร็วแปดเมกะบิต per sec นะครับแปดเมกะบิต per sec ขยายย่อขึ้นมานะครับแปดเมกะบิต per sec ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับอันนี้รวมภาษีแล้วปัดเศษขึ้นไปนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทถ้าไม่รวมภาษีก็หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับพอรวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับเพราะฉะนั้นมีเงินอยู่ในเครื่องเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทก็สามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นเน็ต แปด เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดได้เลยนะครับระยะเวลาในการใช้งาน หกสิบสอง วันนะครับจากเดิม สามสิบเอ็ด วันนะครับเขาเพิ่มเพิ่มวันขึ้นมานะครับเพิ่มวันเพิ่มโทรกับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับกลายเป็นหกสิบสองวัน นะครับหกสิบสองวันแล้วก็ได้โทรฟรีทุกค่ายกันด้วยหนึ่งร้อยนาทีนะครับโทรฟรีทุกค่ายทุกเครือข่ายเลยจะโทรไปเครือข่ายไหนก็ตามนะครับหนึ่งร้อยนาทีในการโทรฟรี กดแบบรายครั้งสามสิบอ่าหกสิบสองวันนะครับกดหนึ่งครั้งได้หกสิบสองวัน ใช้รหัสดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันสามสี่แปดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับรอรับ เอส เอ็ม เอส ข้อความยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับส่วนด้านหลัง ด้านหลังเราจะเห็นว่า เขียนว่ารับฟรี จุก <laughs> อันนี้เป็นตัวแอปสำหรับ ฟังเพลงนะครับจุกจุก นะครับเป็นตัวแอปสำหรับฟังเพลงอันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับใช้ฟรีสามสิบวันนะเนี่ยแต่เราสนใจแค่เฉพาะเน็ตอย่างเดียวนะครับเราสนใจเฉพาะเน็ตอย่างเดียวเพราะเราจะเอาเน็ตอย่างเดียวนะครับ ต่อมา ความเร็ว หก เมกะบิต per sec นะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว หกสิบสอง วันเช่นกันนะครับ เบิ้ลวันเป็น หกสิบสอง วันนะครับ ราคา ห้าร้อยสิบสาม บาทนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว รวม แวต ก็คือรวมภาษีนะครับ ห้าร้อยสิบสาม บาท อันนี้ปัดทศนิยมขึ้นบนแล้วนะครับ ห้าร้อยสิบสาม บาท ถ้าไม่รวมภาษีก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ รวมภาษีก็กลายเป็น ห้าร้อยสิบสาม บาทนะครับ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย หนึ่งร้อย นาทีนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาที ปกติราคาเดิมเนี่ยไม่มีโทรฟรี และก็ได้เพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันนะครับ ตัวนี้เบิ้ลวันขึ้นมาเป็น หนึ่ง เท่า แล้วก็เพิ่มโทรฟรีขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็ได้ทั้งเน็ตและก็โทร ถึงแม้จะเป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่ หนึ่งร้อย นาทีก็ตามเถอะนะครับ ยังไงก็ขอให้ได้โทรฟรีมาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันสามสี่เก้าสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ กับโปรโมชั่นตัวนี้ ต่อมา My นะครับ โปรโมชั่น My สี่ เมก ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ใช้ได้ หกสิบสอง วันนะครับ ปกติ สามสิบเอ็ด วัน ตอนนี้เบิ้ลวันให้เราเป็น หกสิบสอง วันนะครับ ราคาเดิมครับ สี่ร้อยหก บาท รวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมภาษีก็ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ พอรวมภาษีปุ๊บ ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยหก บาท ปัดเศษขึ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย หนึ่งร้อย นาทีเหมือนเดิมนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีเหมือนเดิมนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รถต้นไม้มาแล้ว <laughs> เอาขอไปครับ ขอไป ด้านนอกมันจะมีรถ รถ รถ รถที่วิ่งขาย ต้นไม้อยู่นะครับ เขาเรียกเป็นรถเล่ขายต้นไม้ <laughs> นะครับ ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec นะครับ หกสิบสอง บาท ขอไป หกสิบสอง วันนะครับ สี่ร้อยหก บาท ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความเร็ว หนึ่ง เมกกันบ้างนะครับ หนึ่ง เมกก็มีแบบ สาม วันกับ สี่สิบห้า วันนะครับ ปกติ หนึ่ง เมก สาม วันไม่มีนะครับ พอมาเป็นโปรโมชั่นตัวนี้พิเศษ สาม วัน หนึ่ง เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ราคา ห้าสิบสาม บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ห้าสิบสาม บาทรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่รวมภาษีก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ สามวัน หนึ่ง เมกไม่มีโทรฟรีนะครับ ถ้าโทรก็คือเสียเงินจ่ายเงิน กดดอกจัน เก้าศูนย์หก ดอกจัน สามห้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับข้อความก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับ ส่วนความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec แบบที่สอง ก็คือ สี่สิบห้า วันนะครับ ปกติได้แค่ สามสิบเอ็ด วัน อันนี้เบิ้ลวันขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ได้เป็น สี่สิบห้า วัน ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัดเศษขึ้นไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าราคาปกติก็อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่รวมแวต ไม่รวมภาษี เมื่อรวมภาษีก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ไม่ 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 ไม่จำกัดช่วงเวลานะครับ ห้าสิบ นาทีในการโทรฟรีทุกเครือข่าย กดดอกจัน เก้าศูนย์หก ดอกจัน สามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากทุกๆทุกท่าน ทุกๆท่านกันนะครับ กับความเร็วต่างๆที่ได้บอกได้กล่าวไปนะครับ ซิม My My by Cat เอ็น ที นะครับ หรือ My เอ็น ที กับเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่อยู่ในระบบบิลราย อ่า ขออภัย อยู่ในระบบเติมเงินนะครับ ส่วนบิลรายเดือนเนี่ย ลองกดสมัครดูก่อนนะครับ ว่าได้หรือไม่ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่สำหรับโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เป็นบิลรายเดือนนะครับ ก็ลองกดสมัครดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าได้ก็ถือว่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว <laughs> นะครับ กับความเร็วต่างๆ สี่ ความเร็ว ห้า ราคา ให้เราเลือกหากันดูนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ มันจะเป็นความเร็ว ห้าร้อยสิบสอง กิโลบิต ห้าร้อยสิบสอง กิโลบิต ยังไม่ถึง หนึ่ง เมกนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ หนึ่ง เมก ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง เมกนะครับ ส่วน สามร้อยแปดสิบสี่ เค กิโลบิตเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่แปด เมก ก็คือไม่ถึง หนึ่ง เมกนะครับ ครึ่งของ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง ครึ่งของ หนึ่ง เมกนะครับ เราอย่าดูตัวเลขด้านหน้า ตัวเลขด้านหน้าเป็นร้อยก็จริง แต่เราดูตรงที่ข้อความด้านหลังนะครับ ตัว K น้อยกว่าตัว M ตัว M สูงกว่าตัว K นะครับ แค่นี้แหละ จำหลักแค่นี้พอ ถ้าเกิดว่าใครสมัคร ห้าหนึ่งสอง เค ก็รหัสตามด้านหลังนะครับ ราคานะครับ ตามนี้เลย ผมไม่ ไม่ ไม่อธิบายนะครับ ผมไม่บอกรายละเอียด เพราะว่าผมเน้นตัวที่เป็น อ่า หนึ่ง เมก สี่ เมก หก เมก แล้วก็ แปด เมกนะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ความเร็วมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่แล้วนะครับ หนึ่งเมกเราดูหนังฟังเพลง YouTube มันก็ไม่กระตุกแล้วนะครับ นอกจากช่วงสัญญาณไม่ดี มันถึงจะกระตุกนะครับ หรือเครื่องมือถือที่เราใช้อยู่ มันเป็นสเปคที่ราคา พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับ สเปคมันต่ำๆนิดนึง ก็จะทำให้เครื่องเรานั้นทำงานช้า เล่นอะไรมันก็ช้า เข้า YouTube มันก็มีกระตุกสะดุดบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ ความเร็วสูงๆ แต่สเปคเราไม่เอื้ออำนวย สเปคมือถือของเราไม่ไม่เอื้ออำนวย ไม่แรงพอ มันก็จะทำให้เน็ตกระตุกได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเน็ตกระตุกเน็ตมีปัญหาเรามาว่าที่เครือข่ายอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูที่ตัวมือถือของเราด้วยนะครับว่ามันมีส่วนที่ทำให้เน็ตเรามีปัญหาด้วยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนมันต้องมาคู่กันนะครับ ถ้าเครื่องไม่ดี เครื่องช้าจะทำให้เน็ตไม่ดีไปด้วยนะครับ เครือข่ายดีแต่เครื่องไม่ดีเน็ตก็ไม่ดี มันก็มีปัญหาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่ บอกกล่าวกับทุก ทุกทุกท่านกันนะครับ ส่วนที่บอกกล่าวกับทุกๆท่านกัน ก็ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ใช้ซิมในเครือข่าย My กันอยู่นะครับ My by Cat หรือ My by เอ็น ที นะครับ หรือ My Cat เอ็น ที ก็ตามแต่นะครับ เป็นโปรโมชั่น แบบสุดคุ้มนะครับ My Net สุดคุ้มพลัส จ่ายเท่าเดิมเพิ่มวันเพิ่มโทร คุ้มถล่มทลายตามสโลแกนของเราเอ่อของเขาเลยนะครับ คุ้มถล่มทลาย นี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันที่บันทึกคลิปก็คือ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงของโควิดในรอบที่สามนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ ออกจากบ้านใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพื่อตัวของท่านเอง เพราะว่าตอนนี้ทุกจังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงหมดแล้วนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายสีแดงเถือกทั้งแผ่นดิน สีแดงเถือกทั้งประเทศแล้วนะครับ ก็อันตรายในเรื่องของโควิดนะครับ เป็นแล้วมันก็ใช้เวลาหลายวันนิดนึงในการที่จะรักษาให้หายนะครับ มันรักษาหายได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคแทรกซ้อนด้วย เราอาจจะเสียชีวิตด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ ดูแลสุขภาพของท่านกันด้วยนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ